สวัสดีค่ะ ติ๊กพีชานะคะ พบกับ Asia Bookie live thailand ช่องข่าวสารเกี่ยวกับกีฬาที่จะพาทุกคนไปขบวนเรื่องของกระแสของการฟุตบอลค่ะข่าวแรกวันนี้นะคะ ขอเริ่มต้นด้วยศึกพรีเมียร์ลีกค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าจะไม่พูดถึงก็คือไม่ได้เลยนะคะ ขอมา preview สั้นๆก่อนในศึกพรีเมียร์ลีกระหว่างปืนใหญ่อาร์เซนอลเปิดรังต้อนรับการมาเยือนหงส์แดงลิเวอร์พูลค่ะ ทางด้านเจ้าบ้านอย่างปืนใหญ่อาร์เซนอลนะคะเรียกได้ว่ามีฟอร์มที่ร้อนแรงอย่างต่อเนื่อง 5 นัดหลังสุดค่ะ พวกเขาพ่ายไปเพียงแค่ 1 นัดเท่านั้นนะคะนั่นก็คือการพ่ายให้ต่อปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดค่ะ แล้วก็เก็บชัยชนะไปถึง 4 นัดด้วยกันนะคะ ส่วนความพร้อมของทีมนะคะตัวเจ็บค่ะมีเพียงแค่สมิธโรเท่านั้น เรียกได้ว่าไม่กระทบต่อทีมเลยก็ว่าได้ค่ะ ตัวหลักๆนะคะไม่ว่าจะเป็นมาร์ติเนลลี่ โอเดการ์ด โทมัสปาเตนะคะ กาเบรียลเกซุสต่างพร้อมที่จะลงล่าตาข่ายทั้งนั้นค่ะ ทางด้านของหงส์แดงลิเวอร์พูลนะคะผลงานเรียกได้ว่าอาจจะไม่ค่อยสู้ดีนะคะเกมล่าสุดนะคะสามารถเปิดบ้านเอาชนะเรนเจอร์ไปได้2-0นะคะ ส่วนความพร้อมของทีมค่ะ ตอนนี้นะคะมีรายงานเพียงแค่ว่าอาตูเมโลค่ะมิดฟิลด์ที่ยืมมาจากยูเวนตุสนะคะมีอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อ หรือเรียกได้ว่ามีปัญหาที่กล้ามเนื้อนะคะ แต่ยังไม่ได้มีรายงานค่ะว่าเจ็บมากน้อยแค่ไหนจะพร้อมสำหรับเกมคืนนี้หรือไม่ หรือจะต้องพักกี่นัดนะคะ ส่วนอีกหนึ่งคนค่ะที่ถูกพูดถึงเป็นอย่างมากนั่นก็คือเตียโก้คันทาร่าค่ะ มีรายงานออกมานะคะว่าเตียโก้คันทาร่าไม่ได้มีภาพฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมค่ะ ส่วนการยืนยันนะคะยังไม่ได้มีการยืนยันค่ะว่าเจ้าตัวเนี่ยมีอาการเจ็บป่วย หรือเพียงแค่ต้องการพักเท่านั้นนะคะ แฟนหงส์แดงลิเวอร์พูลอาจจะต้องลุ้นกันหน้าดำคล้ำเครียดนิดนึงนะคะสำหรับมิดฟิลด์คนสำคัญคนนี้ค่ะว่าจะพร้อมสำหรับเกมคืนนี้หรือไม่นะคะ ส่วนจะรักใครเชียร์ใครค่ะ คืนนี้เวลา 4 ทุ่มนะคะ ก็ไปตามเชียร์กันได้ค่ะ ยังอยู่ที่เรื่องของหงส์แดงลิเวอร์พูลกันอยู่นะคะเยอร์เกนคล็อปกุนซือชาวเยอรมันของหงส์แดงลิเวอร์พูลค่ะได้ออกมาให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับดาร์วินนูนเยสค่ะ ซึ่งติ๊กต้องขอเท้าความไปก่อนนิดนึงนะคะ ก่อนหน้านี้ค่ะ ดาร์วินนูนเยสนะคะ เขาได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับ ESPN โคลอมเบียค่ะ ซึ่งพูดถึงเยอร์เกนคล็อปนะคะว่าเขาไม่เข้าใจในสิ่งที่เยอร์เกนคล็อปพูดแม้แต่คำเดียวเลย เนื่องจากว่าภาษาสเปนหรือภาษาโปรตุเกสของเยอร์เกนคล็อปก็ไม่ค่อยดี ส่วนเขาก็พูดภาษาอังกฤษไม่ได้ ฟังภาษาอังกฤษไม่ได้นะคะแต่อาศัยการให้เพื่อนร่วมทีมเนี่ยช่วยแปลให้ฟังนะคะ แต่ก็เข้าใจในสิ่งที่เยอร์เกนคล็อปพยายามจะสื่อเพราะว่าเยอร์เกนคล็อปมีเจตนารมณ์ที่ชัดเจนมากๆเลยนะคะ ทางด้านของเยอร์เกนคล็อปค่ะได้ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงดาร์วินนูนเยสนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นการชื่นชมแล้วก็พร้อมให้คำแนะนำดาร์วินนูนเยสนะคะ เยอร์เกนคล็อปค่ะได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะคะเป็นการชื่นชมดาร์วินนูนเยสว่าเขามีการเคลื่อนตัวเคลื่อนไหวตัวนะคะไปใน พื้นที่นะคะทุกพื้นที่เวลาลงเล่นเนี่ยได้ดีมากๆเลย แล้วก็เวลาซ้อมนะคะก็ค่อนข้างมีการซ้อมที่ดีการยิงที่ค่อนข้างนิ่งนะคะ แต่อย่างที่เขาอยากจะแนะนำดาร์วินนูเยสนะคะนั่นก็คือในเรื่องของการจบสกอร์เวลาที่ลงเล่นจริงๆค่ะ เพราะว่าเวลาลงเล่นจริงๆนะคะดาร์วินนูเยสเนี่ยมีความใจร้อนนะคะเขาก็อยากให้ดาร์วินนูเยสเนี่ยใจเย็นลงกว่านี้สักเล็กน้อยนะคะแล้วก็ใช้ความสามารถทั้งหมดที่มีสมาธิในการจบสกอร์นะคะเพราะเขาเชื่อว่าดาร์วินนูเยสเนี่ยต้องเป็นกองหน้าที่ดี แล้วก็เป็นกองหน้าที่ยอดเยี่ยมนะคะ นอกจากนี้นะคะเยอร์เกน คล็อปก็ได้พูดถึงนักเตะที่ค่าเหนื่อยแพงที่สุดของทีมนั่นก็คือโมฮัมเหม็ดซาลาห์นะคะเรียกได้ว่าช่วงนี้ค่ะโมฮัมเหม็ดซาลาห์อาจจะฟอร์มไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่หมายถึงว่าในเรื่องของการทำประตูนะอาจจะไม่ได้ระเบิดฟอร์มได้อย่างเหมือนฤดูกาลที่ผ่านๆมานะคะเยอร์เกน คล็อปค่ะก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะคะโดยเขาก็บอกว่าเขาก็คาดหวังว่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์นะคะจะสามารถระเบิดฟอร์มได้เหมือนอย่างที่ผ่านๆมาค่ะ ค่ะต่อไปค่ะมาที่เรื่องของคนที่น่าหมั่นไส้ที่สุดในเวลานี้นะคะ นั่นก็คือเออร์ลิงฮาแลนด์ค่ะ คนอะไรฟอร์มดีฟอร์มเด่นยิงได้อย่างต่อเนื่องมากๆเลยนะคะ ล่าสุดค่ะเออร์ลิงฮาแลนด์ลงเล่นไป 13 เกมนะคะ ทั้งหมดนะคะ แต่ยิงไปแล้วถึง 20 ประตูด้วยกันค่ะเป๊ป กวาร์ดิโอล่านะคะได้ออกมาให้สัมภาษณ์ในเกมล่าสุดนะคะที่เมื่อคืนค่ะพวกเขาเปิดบ้านเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันไปถึง 4-0 เกมนี้นะคะเออร์ลิงฮาแลนด์ยิงอีกแล้วค่ะ ยิงติดต่อกันอีกแล้วนะคะเป๊ป กวาร์ดิโอล่าได้ออกมาให้สัมภาษณ์แบบติดตลกนะคะว่ามันน่าโมโหมากเลยนะคะที่เออร์ลิงฮาแลนด์เนี่ยสามารถยิงได้เพียงแค่ 1 ประตูเท่านั้นในเกมนี้ค่ะ แกรมพอตเตอร์กุนซือคนใหม่ของสิงห์บลูเชลซีได้ออกมาชี้แจงนะคะหลังจากที่เขาได้มีการ rotation ผู้เล่นถึง 7 คนด้วยกันในการลงเล่นกับวูฟแฮมป์ตันค่ะ ซึ่งเกมนี้นะคะอย่างที่ติ๊กบอกไปว่ามันมีการ rotation ซึ่งใช้ผู้เล่นที่แตกต่าง จากเกมที่เอาชนะเอซีมิลานไป 3-0 นะคะเกมนี้แกรมพอตเตอร์เขามีการ rotation ผู้เล่นถึง 7 ตำแหน่ง ผู้เล่นหลักๆนะคะไม่ว่าจะเป็นโอบาเมยอง รีซ เจมส์รวมถึงราฮิมสเตอร์ลิงค่ะ ไม่ได้มีชื่อออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมที่เอาชนะวูฟแฮมป์ตัน 3-0 นะคะ ส่วนแกรมพอตเตอร์ที่เขาได้ออกมาชี้แจงค่ะ เขาไม่ได้บอกว่ามีอะไรมากมายเลยนะคะ เพียงแค่เขาต้องการให้ผู้เล่นเหล่านี้ได้พักบ้างเท่านั้นเองค่ะ
ท้ายคลิปนี้นะคะขอฝากกิจกรรมสุดพิเศษ 20 ตุลาคมนี้เตรียมตัวเที่ยวกันแบบจุกๆ พร้อมเชียร์บอลถึงขอบสนามเพียงแค่สมัครโปรสุดพิเศษ ก็รุ้นรับรางวัลใหญ่ไปดูบอลถึงลาลิกาสเปน 2 ที่นั่งค่ะ นอกจากจะได้ไปดูบอลถึงลาลิกาสเปน 2 ที่นั่งแล้วเนี่ยค่ะทาง M88 ยังแถม Pocket Money ฟรีอีก 36,000 บาทค่ะ รายละเอียด add ไลน์ไปได้เลยนะคะที่ @m88thailand ค่ะ
เป็นอย่างกันบ้างคะกับข่าวที่ติ๊กนำมาเสนอในวันนี้ติ๊กหวังว่าทุกคนจะได้รับข้อมูลกันอย่างครบถ้วนนะคะแล้วก็ไว้กลับมาเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าฝากติดตาม Asia Bookie Live ในทุกๆช่องทางด้วยค่ะสำหรับวันนี้ติ๊กต้องไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย